ถูกครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทางสื่อมวลชนช่วยแก้ข่าวให้หน่อยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะว่าเราถูกแอบอ้างว่าเราไม่ใช่นี่นะ
ถูกแอบอ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้บัตรประชาชนเราเคยสูญหายแจ้งความไว้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ
ดิฉันฉันทนาบุญทาตัวจริงนะคะเออที่ได้ลงข่าวไปว่าเออติดโควิด คือมีผู้มีผู้เอาบัตรประชาชนของดิฉันไปแอบอ้างนะคะ ส่วนตัวดิฉันนั้นไม่ได้ ไม่ได้ไปตรวจโควิด แล้วก็ไม่ได้มาที่จังหวัดสระแก้วอะค่ะ
เป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนจังหวัดเลยค่ะ
ตามที่ข่าวนำเสนอไป
ใช่ค่ะ ความรู้สึกก็รู้สึกเสียใจนะคะ เพราะว่าเอ่อเราไม่ได้เป็นเนาะแต่ว่าเอ่อคือปีที่แล้วคือบัตรประชาชนหายไงค่ะ ก็เลยได้ไปแจ้งทำบัตรประชาชนใหม่ที่อำเภอผาขาวอะค่ะ แต่ว่าแอบอ้างแล้วก็เอาบัตรประชาชนของเรามาตรวจโควิดนะคะ
อืม
แล้วก็คือผลออกมาคือผู้หญิงคนนั้นคือติดโควิดค่ะแต่
ตาม ตามที่ภาพมีการนำเสนอข่าว
ใช่ค่ะก่อนที่
ซึ่งไม่ใช่เรา
ไม่ใช่ค่ะ อยากจะให้สื่อมวลชนนะคะ ให้แก้ข่าวให้หน่อยค่ะว่าฉันทนาตัวจริงนี่คือไม่ได้ติดโควิดอะค่ะ คนสื่อมวลชนขอบคุณค่ะ